สวัสดีค่ะทุกท่านได้ยินชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
อ่าชัดเจนค่ะ
ขอบคุณค่ะ สารฉบับนี้เป็นสารของพลังพอทอหนึ่งสองหนึ่งสองนะคะ ที่จะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด เดือนนี้นะคะ พลังงานอันทรงพลังหนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ย จะประกอบไปด้วยพลังหนุนเสริมจากดวงอาทิตย์กลางนะคะ แล้วก็พลังจากหนุนเสริมจากทุกภาคส่วนของจักรวาล ประกอบด้วยพลังงานตัวเลขที่สอดประสานกับไทม์ไลน์ของโลก เน้นที่ความสมดุลของพลังงาน การจัดตำแหน่งเข้ากับรหัสพลังงานโลกใหม่ เป็นการแสดงถึงจุดเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงและปลดปล่อยความเชื่อเก่าๆที่ล้าสมัย การกำจัดความกลัว ล้างพลังงานตกค้าง พลังงานกรรม อนุสัย ข้ามภพข้ามชาติ หรือถอนออกหมดสิ้น ทั้งทางกายภาพและจิตวิญญาณที่เข้มข้นสูงสุด ประตูสู่การเลื่อนระดับจักรวาลในวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ซึ่งจะเป็นประตูสู่มิติที่สูงขึ้น โดยทำให้เราสอดคล้องกับศูนย์กลางจักรวาล และดวงอาทิตย์ที่เป็นศูนย์กลางร่วมกัน จิตสำนึกร่วมกัน เปิดประตูสู่การไหลเวียนของพลังงานที่เพิ่มขึ้น พลังงานที่ทำให้รู้สึกถึงการยอมรับกับประสบการณ์ที่เรียนรู้กับการสร้างสรรค์ของมนุษย์ ตระหนักรู้ว่าเราทุกคนต่างมีชีวิตอยู่ในความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว ความรักของผู้สร้างคือรูปแบบของความอุดมสมบูรณ์ และมีทรัพยากรมากมาย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ดอกไม้ต้นไม้ สัตว์แมลง มหาสมุทรกว้างใหญ่ สิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกทั้งหมด เราเป็นผู้ให้ชีวิตแก่โลกใบนี้ โลกใบนี้ก็ไม่เคยหยุดให้แก่เราเช่นกัน การสั่นสะเทือนของพลังงานพอทอหนึ่งสองหนึ่งสองนี้ ช่วยให้เราสามารถแสดงศักยภาพที่สูงขึ้น เมฆหมอกแห่งม่านพรางสลายตัวออกไปจากภายในแล้ว พลังงานที่ปูทางไปสู่กับระดับความจริงอย่างชัดเจน พลังงานจะกระตุ้นสนับสนุนการตื่นรู้ร่วมกัน ความคิดสร้างสรรค์ การแสดงออกของตัวตนที่สูงขึ้น ขึ้นสู่ในระดับมิติที่สูงขึ้น ลำพังของพลังงานที่เข้มข้น เร่งการเปลี่ยนแปลง เข้มข้น เร็วขึ้น กระเพื่อมไปทั่วโลก จิตสำนึกที่สูงขึ้นของผู้ที่อยู่ในมิติที่ห้า เหนือจิตสำนึก ยอมจำนนต่อการเปิดเผยของโลกและจักรวาลอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่แสดงให้เห็นถึงการรวมเป็นหนึ่งแห่งความเมตตาและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข โฟกัสการใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะในโลกใหม่ แสดงถึงตัวตนที่แท้จริงอย่างอิสระ โอบรับการตระหนักรู้ในตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถทนต่อพลังงานของโลกที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้ การเปลี่ยนแปลงคือการสร้างมนุษย์ใหม่ที่มีความสามารถในการสัมผัสการเชื่อมต่อใหม่ทั้งหมดกับจิตสำนึกของแหล่งกำเนิดพลังงานที่บริสุทธิ์ โดยยึดความรักที่ไม่มีเงื่อนไขไว้ในอาณาจักรของจิตสำนึกของเราทั้งหมดค่ะ รักมากมายค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ